เฮ้ยสวัสดี เอฟ ซี แน่เมื่อนี่ ไปยังไงมาอย่างไรเนาะเมื่อนี่
จ้า
ไปยังไงเมื่อนี่ไปยังไง
กินบุญบั้งไฟจ้า
ฮะ
กินบุญบั้งไฟ
สวัสดีครับมาเด้อครับ
แสดงอีกแล้ว
บุ๊ก ทักทาย เอฟ ซี เลยเนี่ย
บุ้ยก็จ่าคักจ่าเนี่ย
แต่แม่ บุญจะไฟตีมือเนี่ย
สวัสดีครับบุญบังไฟครับ
มาครับมาเด้อมาเด้อผลเนื้อพี่น้อง เมื่อนี้ เมื่อนี้สร้างอุที ฮะ
ขอซิมจะข้ามไม่ได้จ้ะเป็นแต่แซ่บแท้
แซ่บป่ะครับ
แซ่บอยู่จ้า
แซ่บเนาะ เขาครับมือนี่ สิกินข้าวเคียงเลยพี่น้อง
ขนมเสียมาใส่น้ำมัน
ตุ๋ยเอานี่ม่ามตับ
จมตีนก่อน
ก่อน อืม ก็ใบยี่หร่า กะเพราใหญ่ ก็เป็นแซ่บไหมครับ มันไม่ทำอะไรอีกไหม
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
สี่คูณสี่พี่น้องผมนะ วางโคโลเลย เพียอ้วนครับครับพี่น้อง ผมเป็นใจยังไงเนี่ย อันนี้มากมาครับ ตุ้ยเป็นคำได้พี่น้อง มากินบุญบ้านโคกหอมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาโทรศัพท์เครื่องน้องมันถ่ายวิดีโอเนี่ย
เครื่องไทยเครื่องเจ้า
บ่จะลงเดียวจะลงในเพจจะลงใน ลงได้ไหม เพจหากินหาเลาะไหม มาพี่น้องมา ขึ้นไปท้ายหมดเด้อ
เปิดค่ะ
เคี่ยวเพีย ครับ
ไฟบดติด
อืม กล้องนั่น ถ่ายสองกล้องเลยพี่น้อง นี่ครับ
คนดังเนาะ
มันเป็นคนดัง มาพี่น้องมา อืม
คนดังนั่งแคน
มึงมึงเมื่อ
ดัง
ให้มือกล้องจับมือบ่ไม่ไม่แย่งกันเลย
แต่ก็คือบ่ใส่กล่องเดียว
พี่น้อง สามสิบกีบแล้วนี่ ครับฝากติดตามเพจไม่นะครับหากินหาเลาะครับ นะครับ
เอา ตัวอึ้งบักเอฟ
ถ้าเขาไทยก็ให้มันเป็น
อันนี้ไม่ปวดนะครับ
จอไง สุดท้ายนี่ มันบอก
ใส่บักเฟียง
บัดนี้ แต่ถ้าไทยวิดีโอที่เต็ม มันไม่ค่อย นั่น แมน
ครับ
ที่สิมาดู
เอาพอแล้วเอาเด้อพี่น้องเด้อครับ
ภายใน
ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเพจใหม่ครับหากินหาเลาะ
อืม เนี่ยที่ฉันที่เป็นเรียนว่า
ก็ถ่ายกล้องเดียวก็โหลดเอาก็ได้บ่ถ่ายหยังหลายอัน
มันวิวมันถึงเห็นว่า
มาครับมันช่วยไหม อืมไม่ได้
ให้อะไรก็ได้ให้มันเป็นเครื่องจอ
เอาช่วยเนี่ยออก
ข้างล่างแบบ
เดี๋ยวภาพหน้าปก
บักม่วงแล้ว
ภายในรูปภาพ กดกล้องไปดูภาพเข้าตรง แค่ ที่ใจ
กะเพราไง ปลามาแซ่บแท้พี่น้อง โอ้ คักๆมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ทางเมืองนอกก็ได้ มื้อนี้กินผู้เดียว ลูกพากันกินไปแล้วกันแต่ยุ่งกันจะไปเมาอยู่ไทยพี่น้อง เจียวเพียใส่กระบี่ ผมบำรำ
บ่พอตัว
โอ้ย ทำไมยังไง
สิเมาแล้วเนาะ คนส่ง
เรียบร้อยสวัสดีเมียผู้บัน
มาไว้เด้อสองโทรศัพท์เด้อ
มาเรื่องมาปรีบ้าง
ไปอีกบัดเลย
มาดีสินะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ไหนอ่ะ
มาทางในบ้านครับบุญนี่ ขาเนี่ยบุญลงไฟครับผม ขาเนี่ยบุญลงไฟนี่
มามา
ได้ไปเนี่ยบัดเลย
เนี่ย
ใจเจ้าเด้อ
ใจอีก เออยังไม่
บ่ได้เฮ็ดตัว บ่มีผู้ใดกินน้ำไม่จุจังซี่จุเอาแม่ ก็
ไปกินกันพญาเขียวแต่ว่ากัน มาเอ้ยของแท้เนี่ยขามาสดๆน้องอ้าว
เอาดีไหมขวดหนึงพุ่นเห็นบ่
ดีผมก็ซื้อมาเลย
บ้านน่ะซื้อมาพวกนึงเลยนะ ไปนั่งกินของวะ
โอ้ยบาดเลยหัวกระเทียมมาเลย ใส่ก็พี่น้องเนี่ย ใส่มาแล้วมาบอกเอ้ย กระเทียม แก่เมาพี่น้องเนี่ย อืม
อืม น้ำมีบ่ใส่ เนื้อไว้สลับ
เราต้องได้ลาบตัว
ฮะ บ่ได้ลาบแล้วบ่มีผู้กินน้ำเนาะ
เวลาแต่งข่าวใส่ใส่ชุดนี้
หมูน้อยนอนแย่งกันพี่น้อง สิ้นสองตอน
เกลือดูติ๊กต็อก
อ่ะพี่น้อง ฝากไว้ซ้ำนี่ละบัดเนี่ย เจอกันคลิปหน้าครับ
เปิดผม
ลาบพับมือนี่ บุญบั้งไฟ อันนี้ต้องเฮ็ดจังจะมีนั่น
อันนี้ซอย ผักใส่กินกับมันนมจีนครับผม
น้ำจีน
นี่แผนกผักแผนกผัก
กินนะคุณน้ำจีน อันนี้ไม่พักครับ
เดี๋ยวไปล้างแตง
มี ขาเชือจังน้อยครับน้ำโออิชิแต่ยงถือเลข <laughs> แต่ยงถือเลขเบอร์สอง
หวยใจดีเออถึงหวยเล่าสิ
มาเด้อพี่น้องก็กินบุญบังโคกความ ลาบแบบนี้ ยายบุญตะไคร้เอฟซีนะ
จ้า สวัสดีจ้าไม่กินบุญบังไฟจ้า
เฮ็ดยังไงนะทั้งนั้นนะ
ถ้ามันเช็ดมันดางน้ำกินจ้า
ขาเชื่อแล้วไป
คาแล้วจ้า
ขาแล้วกินน้ำโออิชิแล้วบ่
จ้ากินแล้ว
น้ำโออิชิกินแล้วคุณนะครับน้ำโออิชิครับลูกเสือไผ่เอามาให้กินอีกแล้วพี่น้อง พอยายงถือเลข ใส่บุอัน บุญบังไฟให้เจ้าเนื้อก็งามงามพี่น้องดู เนื้อเป็นต้นโคโลคิเลอยู่พี่น้อง คนนั้นเนื้อไหมบ่ผมบอกเล่นได้เลย เนื้องัว โอ้ ประเทศไทยเนื้องามคัก สีสีมาเพียมือนี่ สีสีมาเพียไว้พี่น้อง อืม ใช่ใช่สีไหนเนี่ยเจ้า เอาเอาจากเอาเออ เอาจากหน่อยปึ๊ก เออ ตะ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 
เอาคือแสบแท้
ฮะ
โอ้ยี่ห้อหยังคือแสบแท้
เอาจังไหนจะเผาอีกไหนหน่อยเดี๋ยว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 
โอ้ยขี้หอย
เอา
โอ้ยชี ชียังคือเสียบแท้ที
เอา ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
อืม
เอาบาทนี่
คือว่าสื่อมันสู้กินแต่ด่วนแซ่บปานนี้
โอ้จะซื้อมา
โอ้แต่สื่อมา
เอา เอาเพียเอานั่นพี่เอามา
กะละมัง
สิช่วยตับใส่พี่น้อง เอาพี่น้องเด้อมึงเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ สิช่วยตับใส่ ใส่ ใส่ลาบ เดี๋ยวเอาไปไม่ต้องไม่สิล้วน ช่วยตับใส่ลาบพี่น้อง
กูหากูเลยกูหาบ่เห็น
ช่วยตับใส่ลาบใส่กล้วยเอาเยอะๆนาโบอีซีจังไรจะเท่าอีจังไรให้เอซีบังเด้อ จวดจัดฟาดบึ้มเด้อ เบิดแก้วนะ สิขี้เอาหลอกรถนะ
แม่นบ่ล่ะไปบอกแม่ เอฟ ซี ดูก็ดู
เอาไปไปทำอันนี้ ใส่หลังพี่น้อง
มันแก่มันแก่ อืม มันทั่วมันขายถือ
กล้วยอันนี้
กินบ่ทันเด้เนาะเอามาขายบ่ทันแต่ว่าในมันคือดีแท้นี่ไว้ให้บักไอ้ไก่
กล้วยลาบเหนียว
ซื้อไม่ไกลนะ
ในมันหลายนี่
แม่มันไหล
ซื้อไม่ไกลเลยแบ่งให้คนกิน
โอ้ยไปไกลซะซั่นนะ
ขาเชียงหน่อย
ไปไกลซะบ่ได้ตั้งใจซื้อมาให้คนนะตั้งใจซื้อมาให้ไก่
ไกลซื้อไม่ไกล
คนมาแย่งกินของไก่
ที่แม่ก็มาสองถุงไปเลย
บุกบุกบุก เติม
แม่ก็เอาสองถุงคือกัน
เฮ้ย
เอาโอ้ยสิเท่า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  เร็ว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 
ผัวหยังมาดีแท้
จวด จวดทำยังไงเออ
ผัวดีหรือ
เจียงหมึกแพร่
งัว
อันนี้คนเราเด้อพี่น้อง
งัวบ่หรือแฟ่
เอาตักออกไหมเอาที่ใส่เลือดพี่น้องบ้านเนี่ยเจ้าใส่เลือดให้คนให้น้ำเนี่ย
เสียงเหมือนแฟ่ฮือพะนะ
มาพี่ขอคนกันเอาซ้อนมามา พี่น้อง โอ้ย เอาบัดนี้ แข็งเกียร์ดีพี่น้องบัดนี้ จะได้เป็นจางจัง เอาคนได้เท่า
มันก็เหมือนคือบ่งงว่ะ อ่อนไงหรือจังไง
พริกใส่ยังจังหน่อยนะ
หืม
เอาพริกใส่อีกนะพริกผง มันเผ็ดๆจัดๆจังหน่อยนะ
เผ็ดแบบนี้
เหลือพริกหน่วย
วะพริกผงนี่ละเออพริกน้อยมีอยู่เอาพ่อ เอาพริกน้อยมาป่ะเนี่ย
กลับเอา
กินครับเอา
ค่อยใจเรา
เอาพี่น้องไปอยู่ไปกินกันบัดนี้ไปไปกินได้เลยพี่น้องไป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 กินน้ำกันบัดนี้
ไอ้หนูกินห้องเซน
มา พี่น้อง
ไอ้หนู มา
ขวดน้ำปลา
เราช่วยไหลด้วย
เอาไล่กิน
เอา
ไล่กินพวกคนเบิ่งไหลเด้มึงยาดิเป็นสิบเด้
แต่ว่าเขาก็ระวังเขาบอก
เออมันบ่คือไล่
อันนี้ใส่เลือดจะนี่บ่ เอาบัดนี้เจ้าเขาเอาโอ้แซ่บพี่น้อง
แก้วไผ่แก้วห้องบ่
อืมครับ มาพี่น้องมา
แซ่บบ่ขนมจีนไปกินขนมจีน
ไอ้พี่น้อง
เหลือง
แซ่บเลยแก้ว
มึงดูมึงเอาไป
โอ้ยแซ่บพี่น้องนะ
สิ่งที่มันจะนิ่มดีเถอะวะอ่า
เสียบไปไหม
ได้อยู่ครับผมอันนี้น้ำจีนครับ
กระปุ่นกิน จ่ายแม่นเมียงได้จ่ายแม่นอ่ะ
แซ่บบอ
เสียบป่ะ
แซ่บฮะ
เดี๋ยวแต่ดำเนี่ย
จ้า
คือเป็นหูบคมต่ำๆลงเนาะ ฮะ แต่มัน คือเป็นหูบตาต่ำๆลงเนาะ
นักร้องไอ้ผู้ส้มซอยงไปใช้เดียว
อ่ะ เลยเป็นบ้าน
จักเอาเครื่องเสียงมาแล้วไปอัดลาดเลย
มาเขาไม่กินเขากันนะ
ครับผมต้องไปกินเขาก็ในบ้านมากัน ลาดลาบเนี่ยไหม
มากินลาบเนี่ย
มือลาบเนี่ยครับไม่ป่า
อืม
เห็นนะเห็นแบบตัด
กินชุ่มทำไมกินลาบเนื้อเนี่ย แซ่บขึ้นหนึ่งงัวหน่อยไหมวันนี้จะมาไหม
อืมแซ่บดีครับ
อืม ใช่ปะ
อืมสุดยอดครับผมยังอยู่เลยบอกละกินเจนมันบ่ถูกต้อง ต้องกินลาบ
อืม ไม่เป็นบ่ลูก
อืม
มาเดินไปหลังเอาตัวเขาไปให้พุ่นเอ๊ะกินมันไปให้พุ่น สุดยอดเอาไปให้พุ่นเออ
กินก่อนหน้าออกไปเบิ่งวะ เนาะ
บุกมึงทำยังไงลูกบุก
ปากก็แดงแต่ว่ามันนี่แหม
ทั้งตายทั้งตายยืมแล้ว
สิไปแห่บ่
แซ่บจ้า
สุดยอดเนาะ
ไม่พยาบาลบ่ รถพยาบาลบ่
โอ้โหเลยครับ
ไปบ้าน
แซ่บเป็นบ่เนาะ
อืมมันเจ๋อครับ
พักเล็กๆพักแหลกๆครับมันนี่เนาะ
คนนิ้วโป้ยของ นั่งเขาแล้ว
อืมไม่ไหวแล้ว เกี๊ยวขมพี่น้อง
แปดพันห้าครับ
เกี๊ยวขม
แปดพันห้า ครับผม
อืม
ครับ มีวันบานบ่
แม่บ้าน
ไม่กลัว
แม่ครัว เอากินเฮฟเอฟซีมึงเนี่ยเนี่ย
มาทายสองไม่เขียว
เอา
ขนมจีนจ้า หมูไฟ
ยายดวงว่าเลยกว่าหามนาบุตรด้วย
ทำนาบดเร็วนะ แซ่บ
หวานหวาน
แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
เอาคลิปนี้เท่ากับฝากไว้เช่นแมวเนาะเอาเจอกันคลิปหน้าเนาะ ครับไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
ครับ
ครับ
ดีค่ะ
ครับไปแล้วครับ